สวัสดีครับ สี่ นาทีสาระรู้วันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้จักที่มาที่ไปและวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องในการวางพานพุ่มครับ พุ่มคืออะไรครับ พุ่มคือเครื่องสักการะบูชาชั้นสูงของไทยครับที่นายช่างประดิษฐ์ดอกไม้ไทยเนี่ยได้ประดิษฐ์ประดอยเพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชา ซึ่งพุ่มจะมีอยู่สามประเภทคือ พุ่มเทียน พุ่มดอกไม้สด พุ่มตาดเงิน และตาดทอง จะมีอยู่สองทรงสองลักษณะด้วยกัน คือทรงดอกบัว และทรงพุ่มข้าวบิน ทีนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับในหลักการและแนวปฏิบัติ เราจะถือพานพุ่มอย่างไร ถ้าสมมุตินะครับเราเป็นคนอัญเชิญพานพุ่มทองและพานพุ่มเงินเนี่ยนะครับท่านเดินตามหลังหัวหน้าส่วนราชการของท่าน พานพุ่มทองครับจะเดินตามหลังประธานอยู่ด้านขวามือ พานพุ่มเงินจะเดินตามหลังหัวหน้าส่วนราชการของท่านอยู่ด้านซ้ายมือ ท่านก็เดินตามหลังท่านหัวหน้าส่วนราชการของท่านขึ้นไปบนเวทีครับผม พอไปเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะของที่ว่าพานพุ่มทองนะครับจะอยู่ด้านขวามือของประธาน หรือของหัวหน้าส่วนท่าน พานพุ่มเงินจะอยู่ด้านซ้ายมือของหัวหน้าส่วนราชการท่าน จากนั้นหัวหน้าส่วนราชการท่านก็จะถวายความเคารพนะครับด้วยการวันทยหัตถ์แล้วก็หันมาด้านขวามือครับมารับพานพุ่มทอง แล้วก็นำไปวางด้านซ้ายมือของหัวหน้าส่วนราชการของท่าน เมื่อเสร็จแล้วหัวหน้าส่วนราชการของท่านก็จะหันหน้ามาด้านซ้ายมือครับ เพื่อนำพานพุ่มเงินไปวางไว้ด้านขวามือ เมื่อวางเสร็จครับถอยหลังกลับมาวันทยหัตถ์ทำความเคารพพร้อมกัน หลักการง่ายๆมีแค่นี้ครับ เราคนถือคนเชิญพานพุ่มทองจะอยู่ด้านขวามือประธานเดินตามหลังท่านขึ้นไป พานพุ่มเงินจะอยู่ด้านซ้ายมือของท่านประธาน ก็เดินตามท่านขึ้นไปนะครับ พอถึงหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ย้ำอีกทีครับ หัวหน้าส่วนของท่านจะหันมาจับพานพุ่มทองที่อยู่ด้านขวามือของท่านนั่นละนะครับ ไปวางไว้ที่ด้านซ้ายมือของท่าน แล้วท่านก็หันด้านซ้ายมือเพื่อรับพานพุ่มทองไปไว้ด้านขวามือของท่าน อันนี้คือหลักการจำง่ายๆจำแล้วเอาไปใช้กันครับในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า